สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนสมองสมบอลครับ พามาเบิ่งกับงัวมาเลี้ยงงัวครับมื้อนี้เป็นงัวหนองมอดนะครับเด้อชินวัตรครับพี่น้อง นี่ครับหลายตัวหลายขู่หลายโคมนะครับเนาะครับพี่น้องต่อจากนี้ไปให้เรามักอยากได้ครับราคา สิเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับเนาะมีโตถือตาถือใจกะ โทรมาเลยครับเบอร์หนองมอดสิขึ้นไปฐานนะครับเนาะ ครับอยากก็เบิ่งตัวจริงพี่น้องอยากมาจับมาบายมาหลุมมาค่ำ ก็มาเบิ่งได้นะครับเนาะบ้านหนองโนดทับมาตำบลหนองคู อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับนี่พี่น้องโอ้มีให้เลือกหลายรุ่นหลายไซส์ด้วยครับเด้อ นี่ครับวันนี้ไปพบไปพ้อกับน้องมอสเลยเนาะครับเนาะไปเบิ่งราคาพร้อมๆกันเลยเนาะครับเนาะ สวัสดีครับน้องชินวัตรครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้เห็นหลายๆตัว
ครับผมมื้อนี้มีแต่ราคามินิครับผมราคารากหญ้าครับสาย
อืม
สายขุนครับมื้อนี้มีแต่สายขุนนะครับ ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นบาทถึงหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทมีเท่านี้ครับผมมีอยู่ยี่สิบตัวครับ
มื้อนี้ยี่สิบตัว
มื้อนี้มียี่สิบตัวครับผม
ป้าดพี่น้อง
ราคาหนึ่งหมื่น ถึงหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
บ่ถึงสองหมื่นจักตัวติ
บ่ถึงสองหมื่นจักตัวครับ เป็นงัวโค้งครับใส่ขุนครับผม
โอ้อันนี้งามนี่เด้นี่ตัวนี้เด้นี่
ตัวนี้ผสมมาแล้วครับเรียบร้อยครับผม
อันนี้ก็บ่ถึงเพื่อนติ
ตัวนี้ถึงครับผม
<laughs> ว่ามันบ่ถึงอ่ะ
ครับผม
เอาพี่น้องสิพาไล่เบิ่งทีละตัวเนาะ
ครับ
เฮาไปไล่จากทางไหนก่อน
อ่า เริ่มจากทางผุนเลยครับผม
ขับไปเบิ่งพร้อมๆกันครับ ครับพี่น้องครับงัวไทยครับบัดนี้ ราคาเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องเกษตรกรผู้ทุนหน่อยเงินบ่หลายเด้อครับเด้อ เบอร์หนึ่งครับราคาเปิดไปหลายเลยครับนี่
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับ
ตัวนี้ผสมไว้ได้สองเดือนนะครับ
ผสมพ่อยังครับ
ตัวนี้โค้มโตครับยูนี่สิเป็นงัวผสมไว้เบิดทุกตัวครับเพราะว่ามันเป็นงัวโค้มโตครับเป็นงัวฝูงครับผม
อืม โฮมตัว ตัวนี้พาลงไปจากตัวนี้
ตัวนี้ลูกแรกครับ
ดูตัวไปตัวที่สอง
แม่นครับผม
สูงวัดไปครับสูง
สูงเกือบร้อยสามสิบครับ
เกือบร้อยสามสิบครับอ่ะเบิ้งคอเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งพร้อมๆกันพี่น้องนี่ขาดีเด้องัวไทยบ้านเฮาเด้อครับเด้อประเภทเรื่องนี้บ่มีครับ งัวไทยบ้านเฮา
เป็นงัวไทยครับผม
และ ราคานี่ครับอีกบ่โดนครับคันแม่นติดเนาะโอ้คักขนาดนี้ครับนี่ นมดีนมดีอ่าหนึ่งหมื่น
แปดพันห้าร้อยบาทครับ
แปดพันห้าร้อยบาท อ่าการรับประกันเด้น้องมอด
การรับประกันผมรับประกันสากลให้ครับหนึ่งอาทิตย์ครับผมไม่ว่าจะเป็นหนาด่างหางดอกดูคางสุดนะครับค่าทกค่าถอนหมดลูกออกนะครับรับประกันให้หนึ่งอาทิตย์ครับผม
หนึ่งอาทิตย์
ครับผม
การส่ง
การส่งนะครับอ่าถ้าเอาตัวเดียวนะครับออกค่ารถเองนะครับผมแต่ถ้าเอาสองตัวขึ้นไปนะครับส่งฟรีให้ทั่วภาคอีสานครับผม
โอ้เอาขอทาอยู่เนาะ
ราคามื้อนี้มันสิถือครับผมก็เลยบ่ได้ว่าตัวหนึ่งนี่ต้องออกค่ารถเองครับผมถ้าซื้อตัวเดียวออกค่ารถเองครับผมไกลๆออกค่ารถเองแต่ถ้าเอาสองตัวขึ้นไปส่งฟรีให้ทั่วภาคอีสานครับผม
อืม โอ้นี่คือเงื่อนไขครับ
ครับผม
หนึ่งตัวออกคาร์เอง
หนึ่งตัวออกค่ารถเองครับเพราะว่าราคามันถือแห้งครับผมมื้อนี้
สองตัว
สองตัวส่งฟรีให้ทั่วภาคอีสานครับผม
ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน ต่อต่อได้บ่
ต่อรองได้ครับผม
ยังต่อรองอีก
ต่อรองอีกครับค่ะเอาสองตัวนะครับ
พี่น้องเป็นตาเอาแท้ ต่อรองได้เสย
ครับผมตัวแรก หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับ
ครับเบอร์สองครับราคาครับ
ตัวที่สองกับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทที่กันครับ
เบอร์สองกับหนึ่งหมื่น
แปดพันห้าร้อยบาทครับผม
แปดพันห้าร้อยบาท พาลูกจักตัวครับแม่นี่
ตัวนี้ลูกแรกคือกันครับ
พาลูกหนึ่งตัวท่านทับท่านผสมไปไป
ตัวนี้บ่ท่านได้ผสมครับ
อืมไปไปผสมบ่เนาะ
ครับผม
ความสูงเด้
ซ้ำๆกันครับ
สุสีกับแมวหันเนาะ
ซูซีกับแมงหันครับ
ข้อขาแข้งเล็บดีเนื้อหนังมังสาดีด้วยครับโค่นหางโอ้เขาท่าครับ โอ้เป็นตาเป็นเรื่องเถียบันเท่าแม่พูเงินบ่หลายแม่ครับหลายคนหลายท่านถามหาราคาหมื่นกว่าครับมีมาพอด้วยครับเด้อ
หมื่นกว่าครับมื้อนี้มีอยู่ยี่สิบตัวครับพี่น้องครับ
นี่คือเบอร์สอง
เบอร์ที่สอง
ละ
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย
ราคา
บาทครับผม
นี่ครับ ครับต่อมาไหลมาหาเบอร์ที่สามตัวนี้เป็นหูบหนังหนาๆครับ
ตัวนี้หนังๆขึ้นมานิดนึงครับผม
มีบือมีลึงเด้อ ตัวนี้มีบือมีลึงราคาเขาเปิดสำเร็จครับตัวที่สาม
ตัวนี้เปิดไว้หมื่นเก้าครับ
เบอร์สามครับหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งหมื่นเก้าพัน
หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ
ความสูงครับ
ตัวนี้สีสูงขึ้นมากครับผมสีเป็นไส้ร้อยสามสิบบวกนะครับผม
อืมบัดนี้เพิ่นพาลูกจากตัวแล้ว
ตัวนี้เป็นงัวแม่สาวครับหน้านั่น
โอ้เป็นงัวแม่สาว
ตัวนี้เป็นงัวแม่สาวครับผม
หนังหนาดีตัวนี้เนาะ
หนังหนาดีครับ
หนังหนาดีครับคอเล็บเอาเขาทาได้พี่น้องนี่
บ่มีปัญหาครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ
แพงกว่าหมูห้าร้อยบาท
แพงกว่าหมูหันบาทเพราะนี่สิได้ความสูงครับแล้วก็เนื้อหนังดีกว่าขึ้นมานิดนึงครับผม
อ่าอ่า นี่คือเบอร์ที่สาม
ตัวนี้เบอร์ที่สามครับ
ครับ ครับมาเบอร์ที่สี่ โอ้มันนี่เบอร์ง่ายดีครับมีแต่งัวราคาโอ้ย เหมาผู้ใดตั้งคอกไม้ฟ้าไม้เด้อครับเด้ออยากเลี้ยงงัวไทย
ถูกสุด
มาเหมาไปเลย
ถูกสุดในภาคอีสานกับแม่นมือนี่แหละครับผม
มือนี้เลยคลิปนี้เลย
คลิปนี้ครับถือก็มู
แม่นี่ ราคาเท่าไหร่ครับแม่นี่
เอาตัวนี้แพงก็มูอีกห้าร้อยครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
โอ้ครับ
ตัวนี้สีมีลึงมีหนาครับความหนายนนะครับ
เบอร์สี่เบอร์สี่
เบอร์ที่สี่นะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทความสูงครับ
ตัวนี้อยู่ที่ร้อยสามสิบห้าบวกลบครับ
พาลูกครับพาลูก
ตัวนี้เป็นงัวแม่สาวครับหนานั้น
โอ้เป็นงัวแม่สาวเนื้อหนังดี
ครับผม
เนื้อหนังดีนมก็ดีดีนะครับมันไม่ติงนะครับเด้อมีบือมีลึงหนังหนาพอสมควรครับ
ครับผม หนังหนาครับแม่นี่ครับ
แพงกว่าหมูห้าร้อยบาทเนาะ
แม่นครับ
นี่คือเบอร์ที่สี่นะครับ ครับพี่น้องครับมาเบอร์ที่ห้าเขาเขาเป๊ะๆสันๆครับงัวไทยคือกันครับออกสีมาแดงๆจากหน่อยเด้อครับ
น่าจะ ตัวนี้สีแดงครับมันเกลี่ยขี่ด้วยครับมันบ่แม่นงัวด่างครับมันเป็นงัวแดงครับแต่อันนี้มันเกลี่ยขี่นะครับผม
มันนอนขี่ๆมา โพนดีได้ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้โพนอ้างดีได้ความแดงโบดหนาลึกครับผม
พูดนะโอ้ติดโบสไห่ย่างโก้เป็นตัวนี้เนาะ
ครับผม
พูดนะครับติดเครื่องติดเครื่องดำด้วยครับเด้อ
ตัวนี้ผสมได้สองเดือนครับพี่น้องครับ
ราคาครับ
ตัวนี้หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทผสมผ่านมาสองเดือน
แม่นครับ สองเดือนครับ
โคมบ้านนั่นบ่
โค้มโตอยู่นี่ที่เป็นง้อโค้มโตกันครับผม
อืมเป็นความตัวไม่ได้พี่น้อง
เพราะว่าผมกับยกขอบกันนั่งกันครับ
อืมหนึ่งหมื่นเก้าพัน
ห้าร้อยบาทครับ
ห้าร้อยบาท เข้าสิ่งตัวนี้ไหม
เข้าสิ่งครับผม ตัวนี้บ่ได้สนเข้านะครับ
นี่ครับ หน้าแดงยิ่งขึ้นนะครับนี่เขาไปปีให้ดูงามเด้เดี๋ยวเพิ่นนี่เนาะ
ตัวนี้ไส้เมาครับผม ตัวนี้เป็นวัวลูกแรกนะครับผสมไว้นี่ครับเป็นแม่สาวนะครับผสมเพิ่งผสมไว้
นุ่ม ขายแม่นติดทองลูกแรก
เป็นลูกแรกครับผม
เอาครับมีรุ่นมีรุ่นพี่น้อง ไปทับเอาไปไปตรวจเอาเนาะ
ครับผม
นี่คือเบอร์ที่ห้าเนาะ
เบอร์ที่ห้าครับเบอร์ที่หกก็ต่อกันเลยครับ
เบอร์ที่หกเบอร์นี้ดิ
แม่นครับ
เบอร์ที่หกเป็นว่าแม่สาวเลยเด่นบ่
เป็นงัวแม่สาวหนังหนาครับ
โตนี่หนังดีครับ หนังสดได้สดได้หนา ตัวนี้น่าจะติดบามันมานิดๆน้อยๆนะครับนี่นี่นี่เบิ่งทรงมันนี่เนาะ
ครับผม ตัวนี้นะดีลึกครับ
ราคาเบอร์ที่
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับเบอร์ที่หกเนาะ
ตัวที่หกครับผม
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทหนาหนางามครับโอ้
หนางามครับตัวนี้หนาหวานครับ
ตัวนี้งามเล็บด้วยครับเด้อเล็บคอ บือเรื่องเห็นหมดเนาะ
ตัวนี้
นมมันไม่ติง
อายุเพิ่งสองปีครับ
อายุเพิ่งสองปี
ครับผม
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะครับ
เบอร์ที่หกเนาะ
เบอร์ที่หกครับ
เบิ่งด้านนี้น้ำเบิ่งด้านนี้น้ำพี่น้อง นี่ครับบัดแดดบัดบอได้พี่น้องเด้อภาพ
บัดแดดบัดป้อนครับผมมือนี้คึมๆครับผม
แจ่มใสบ่เนาะภาพพี่เนาะ เสียงภาพอ่ะ คอมเมนต์มาด้วยครับเสียงบดีภาพบดี ครับบัดนี้ เบอร์ที่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ มินี่โอ้เขา
เขาสิ่งครับ
เขาไล่เติบ
ตัวนี้เป็นลูกตัวที่สามในท้องครับตัวนี้ผสมไว้ได้ยี่สิบเจ็ดมือครับ
ท่าน โอ้ ลูกตัวที่สาม
ลูกตัวที่สามในท้องครับผม ราคาไม่ถึงสองหมื่นครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับผม
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท ลูกใดครับในท้องลูก
ลูกที่สามครับผม
ลูกที่สาม
ครับผม
เขารับประกันทองไปนี่
ยังครับผมยังไม่ตรวจท้องครับผสมได้ยี่สิบเจ็ดมือหนึ่งไหมครับ
โอ้ผสมอยู่เจ็ดมือ
ยี่สิบเจ็ดวันครับผม
ขั้นติดลูก
เป็นลูกตัวที่สามครับ
อ่าตัวที่สามสูงครับความสูง
ตัวนี้ที่สูงกว่ามูครับแต่แกได้อายุนิดนึงครับผมตัวนี้อยู่ที่ร้อยสามสิบห้าบวกครับ
มีรอยสามสิบห้าบวกข้อขาเรียบดีนมโอ
ข้อขาเล็บดีมีเรื่องให้เห็น้นิดนึงครับผม
นมไข่ๆอยู่ตัวนี้แม่
ครับผมเพิ่งแยกลูกออกไปได้ครับ
อืม
ครับผม
เป็นงัวแม่กำลังแยกลูกออกไปครับราคา
ครับผม หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
นี่ครับโอ้ราคางามด้วยครับเด้อบ่เนี่ย เบอร์ที่ เจ็ดเนาะ
เบอร์ที่แปดครับ
แปดบ่
ครับผม
นั่นครับผมลงลงลงเบอร์ที่แปดครับอันนี้สีนี่โอ้ครับพี่น้อง สีนี่ส่ำจุ่มกลุ่มเลยเด้นี่สีงามครับติดเครื่องผมเด้นี่ ขอบตาดำขอบหูดำหนาขาดำครับนม
ครับผม
ดีบ่มีติงครับเล็บคอดี แม่นี่สภาพสภาพเพิ่นโสดที่จังไดครับ
ตัวนี้ได้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวครับ
พาลูกมาหนึ่งตัวในท้องมีบ่
ครับตัวนี้พอท่าน ได้ผ่านรอบเลยครับผม
ทับไว้ซื้อ
ทับไว้แล้วครับผม
ตัวนี้ก็ทับไว้มีรุ่นคือกันครับรุ่นติดบ่ติดเนาะพี่น้องเนาะราคาครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับผม
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเบอร์ที่แปด ตัวนี้สีงามเด้อครับเด้อนี่
ครับ
นี่สีงามนี่เข้มเลยเนาะสีเนาะความสูงเด้
เข้มครับผม ความสูงตัวนี้สีรุดใส่มานิดนึงครับอยู่ที่ร้อยสามสิบครับผม
ร้อยสามสิบแต่ว่าเนื้อหนังดีเนาะ
เนื้อหนังดีครับ
นี่คือเบอร์ที่แปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องครับบัดนี้เบอร์ที่เก้า ว่าเล่
เป็นวัวเล่ครับผม
อีเล่เอาพูดได้มากเล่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 ครับเล่ร่อน
ตัวนี้ผสมได้สามเดือนนะครับ
พระ
ยังไม่ตรวจท้องนะครับผม
ผสมงัวเล่หรือผสมงัวไทย
ผสมง่วนบามันครับผม
อืม
บามันแดงคุ้มฝูงนะครับ
โอ้ครับเล่นี่ให้ลูกบามันนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ
ให้ลูก
ผู้ใดเคยเห็นเนี่ย
สุดยอดครับผม
เล่ให้ลูกงามอีหลี
ให้ลูกสวยครับ
เขาแดง ตาแดงดังแดงเล็บแดง
เล็บแดงหางแดงครับ
หางแดงโอ้เล่หลายเติบครับอ่า
ตัวนี้เป็นง่วนเล่ลาย
สายเลือดสูง
สายเลือดสูงครับผม
สูงความสูงเพิ่นนี่ร้อยยี่
ร้อยยี่สิบกว่าครับ
ร้อยยี่สิบกว่า
ผสมมาแล้วสามเดือนครับ
เพิ่น ผสม
เป็นวัวสาวนะครับผม
เป็นลูกแรกเนาะ
เป็นลูกแรกครับผม
ขันแมันติดเนาะ
ครับ
ราคาครับ
ราคาเปิดไว้ที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันบาท
แมนครับผม
พี่น้องมือนี้ราคา
บ่ถึงสองหมื่นจักโตครับผม
ถือค่าถือ <laughs> มาหมอไปเลยด้วยพี่น้องตั้งคอกไม้ฟ้าไม้เนาะหมอไปหมดนี่ รถนี่หลายเติบไปเลยเนาะหมอหมดเนาะ
ครับผม
นี่ครับอันนี้เบอร์ที่
ตัวนี้เบอร์ที่เก้าครับผม
ครับ ต่อมาเบอร์ที่สิบครับ
เป็นแม่แยกลูกครับผม
น้ำไต้น้ำลางงามบาทเนี่ยตัวนี้
หนาๆลึกๆครับ
พาลูกมาน่าจะตักตัว
หนึ่งตัว
ตัวหนึ่งตี
หนึ่งตัวครับ
พาลูกมาหนึ่งตัวอันนี้ก็งัวไทยกันเนาะ
ตัวนี้เป็นงวดไทยนะครับผม
ติดบามันมานิดๆ
ตัวนี้เพิ่งแยกลูกยังไม่ผสมนะครับ
โอ้เพิ่งแยกลูกมาคุณดีป่ะ
เชื่องครับตัวนี้เชื่องครับผม
โอ้คุณดีตัวนี้เนาะ คุณดีคุณดีพี่น้องมาเบิ่งโค่นหางงามครับไฟหางโอ้แม่นี่ไฟหางงามนุ่มแหลมแหลมปิดลิ้นด้วยครับพี่นี่เครื่องดำปื้อๆครับสูงนี่นะจะร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบห้าบวกลบครับ
มีละสามหาบวกลบครับแม่นี่ ราคาครับ
ราคาเปิดไปที่หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทโอ้มื่อนี้พี่น้อง ผู้ทุนหน่อยเงินบ่หลายครับ เงินโครงก่อโครงการเนาะครับ งงเงินง้วลาดโตมาเหมาไปรถครับพี่น้องอยู่นี่
ครับผม
ราคางามอีหลีครับพี่น้องเนาะ ต่อมานี่เบอร์สิบเอ็ดครับเขา
ตัวสิบเอ็ดนะครับสีเป็นงัวเขาเปเปเล่ๆจักหน่อยครับผม
อืมเขาไปเปลี่ยนเล่นๆเห็นไหมพี่น้อง
แต่ว่าสิได้โครงสร้างความยาวครับผม
อืมในหนา
ตัวนี้ เน่าหนาลึกครับผมน้ำไตน้ำลังเห็นชัดเจนครับ
นุ่ม
นมดีสีเต้าครับผม
เลยพอเอาใส่เขาทาความสูงครับแม่นี่
ความสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบห้าบวกลบครับ
หน้าแดงจึงคืนนี่ครับลำตัวกระแดง
ลำตัวยาวครับผม
ลำตัวเงาได้ได้เงาเนาะแม่นี่เนาะ
หนาลึกครับผม
ในช่วงเงาเบอร์ที่สิบเอ็ดเป็นบ่
ครับผม แมนครับ
ราคาเบอร์สิบเอ็ดครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนี่ครับ
เมียนครับ
พี่น้องจำเบอร์ได้ดีด้วยครับเด้อมักเบอร์ใด
มักเบอร์ใดจดใส่กระดาษไว้โทรมาเทียเดียวครับผม
อืม ห้าวไปเถอะหาดเบอร์รถเนาะ
ครับผมเล่าไปน้ำกันเลยครับ
นี่ครับ <laughs> อันนี้เบอร์สิบเอ็ด
ตัวนี้เบอร์ที่สิบเอ็ดครับ
หนึ่งหมื่น
เก้าพันบาท
นี่ครับหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ
นี่ผสมไปสามเดือน
ต่อต่อมาเบอร์สองเนาะผสมไปสามเดือนเลยดิ
ครับผม
ท่านตัวทองไป
ตัวนี้บท่านตรวจท้องครับ
แต่ว่าเพิ่นว่าผสมไปสามเดือน
ลูกตัวที่สามในท้องครับ
ลูกตัวที่สามไม่ทองกันติดเนาะ
แมนครับ
แม่นี่กับเขาไปเปียจังน้อยกันงวดไทยอีกตัวหนึ่งครับสูงความสูงครับแม่นี่
ร้อยยี่สิบกว่าครับ
ครับร้อยยี่สิบกว่า
เรื่องกินยาบ่ต้องห่วงครับห่วงแบบนี้นะครับผม
อืม ออกสีเหลืองๆเม็ดเขาเนาะ
ครับ
นี่ครับสูงกับร้อย
ร้อยยี่สิบกว่า
ร้อยยี่สิบกว่าได้พี่น้องเด้อ นุ่มดีนุ่มดีนุ่มดี
นุ่มดีครับแม่นี่ผสมมาแล้วสามเดือนนะครับ
นุ่มดี อืม
ราคาเบาๆครับ
ราคาครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ
ต่ำกว่าหมู
ต่ำกว่าหมูตัวนี้สีรุดใส่ครับความสูงบ่ถึงร้อยสามสิบครับ
ก็เลยเปิดต่ำลงมา
ครับผม
นี่ครับมีให้เลือกครับพี่น้องเบิ้งแล้วยิ้มเปื่อยๆได้พี่น้องเบิ้งอยู่ <laughs> ถือปันรักมาแทบปฏิบัติคนละคนเนาะ
ถือปานรักมากเลยครับ
นี่ครับเบอร์สิบเอ็ดเนาะ
ครับ
เบอร์สิบสองครับเบอร์สิบสอง มันนี่หันมานี่ครับเบอร์สิบสามแม่ลูกบ่
ตัวนี้เป็นแม่ครับผม เอาแต่แม่ก่อนครับ
โอ้เอาแต่แม่ก่อนเนาะ
ครับผมจะเปิดแยกครับ
อันนั้นลูกเพิ่นบ่
แมนครับ
ปื๊ดพี่น้องงัวไม่ได้ให้ลูกเกินตัวต้นนี่แม่
ครับ
งัวขาวขาวเหลืองเหลืองสีๆครับสีแม่
แม่นี่ผสมมาได้เดือนกว่าครับ
ผสมยังเนาะ
ตัวนี้โค้มโตครับ
ควบตัวคือกัน ควบสูงแม่เพิ่นครับ
ร้อยสามสิบครับ
ลูกเห็นอยู่นี่ลูกตัวใดเพิ่น
ลูกตัวที่สองครับลูกตัวที่สามในท้องครับ
ครับเปิด เปิดราคาแม่ก่อนครับราคาแม่ครับ
ราคาแม่เปิดไว้ที่หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับ
นี่พี่น้องหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท
แม่ใหญ่โค้งสร้างดีครับ
ลูกลูกตัวที่สามเนาะ
ตัวนี้เห็นลูกพร้อมครับ
ในท้องเนาะบัดนี้มาเบิ่งลูกครับบัดนี้ ลูกเบอร์ใดครับเนี่ย
ลูก
เบอร์สิบสี่
ตัวนี้เอาเป็นบ่มีเบอร์ครับผม
เอาเป็นนี่ละเบอร์กับแม่นี่ละเนาะ
แม่นครับ
ลูกมีพี่น้องแม่นี่ให้ลูกไหมขันบ่เห็น ขันบ่บอกว่าแม่ลูกนี่บ่เสีย
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นให้ลูกมากคักอีหลีครับ นี่ครับงัวไทยนี่ครับผู้ใดว่าบ่เก่งบ่งามครับนี่ทับพอดีๆไปออกมานี่เบิ่งเอาโลดครับนี่ บ่ธรรมดาคือกัน งัวผู้โอ้หน้าปัน เค เอฟ แท้หน้าไหม
ครับ ตัวนี้โค้มโตครับ
หรือสีไว้ ฮะ
ตัวนี้โค้มโตครับ
โคมโต
เก้าพันห้าร้อยบาทครับ
กับพันห้าร้อยบาทบ่ถึงหมื่น
แมนครับ แมนครับตะลูกมาเนี่ยครับ
ตะลูกเด้อครับตะลูกเด้อ
ลูกไปแล้วครับผม
โอ้หูห้อยหูบาทเด่นบ่
ห้อยหูครับของลวดน้ำครับผม
ห้อยหูของรถบานรถน้ำเนาะ นี่ครับ <laughs> แคนครับตันแท้เก้าพันบาท
เก้าพันห้าร้อยบาทครับ
เก้าพันห้าร้อยบาทครับเอ้าบัดนี้สายเนื้อ สายสายเนื้อสายเฮ็ดนะ งามบ่พี่น้องแขนอันตันเลยกูให้ลูกเก่งเงี้ยมีเนาะ
ครับผม
แม่มันอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเบอร์
แม่มันหมื่นแปดห้าร้อยครับ
เบอร์ เบอร์มันหมื่นแปดพันห้าร้อยเบอร์สิบเท่าไหร่ก่อนนี่
เบอร์สิบ สามครับ
เบอร์สิบสามครับจังได้ก็อย่าลืมครับเบอร์สิบสามฝากฝากครับให้ลูกให้ลูกเดือกินเลือใส่ครับเนี่ย ครับเบอร์สิบสี่พี่น้องบาทเนี่ย
ตัวนี้สิเป็น
ตัวนี้เป็นหูบ ห่าง
หนาลึก
ห่างไงเติบเด้
ตัวนี้สิเป็นความสูงความยาวนะครับ
เออห่าง
ตัวนี้สิ ใส่บวกขึ้นมาเป็นร้อยสี่สิบบวกครับผม
ตัวนี้ร้อยสี่สิบบวก
ตัวนี้สิเป็นใส่ร้อยสี่สิบบวกครับ ต่อไปนี้สิเป็นใส่ร้อยสี่สิบบวกครับ
จากเบอร์สิบห้าไปมันบ่
จากเบอร์สิบสี่ครับผม
เออจากเบอร์สิบสี่เบอร์นี้ครับสิเป็นไส้ใหญ่เติบ
ตัว
คือไส้สูงร้อยสี่สิบบวกเนาะ
ครับผม
นมดีปลายแหลมดีครับเล็บคอดีพาลูกจักตัวครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกแรกครับผม
เป็นงัวลูกแรกตัวต่อไปลูกที่สองกันบ่
ครับ
ราคาครับ
สองหมื่นสองพันบาทครับ
สองหมื่นกับอีกสองพันครับ ต่อได้คือเก่า ต่อได้สุดตัวเด้อพี่น้องเด้อว่ามานี่ เอาสองตัวขึ้นไปส่งฟรีภาคอีสาน
สองตัวขึ้นไปส่งฟรีทั่วภาคอีสานหนึ่งตัวออกค่ารถเองครับผม
ตัวหนึ่งเสียเขาตัวเอง นี่ครับตัวนี้เบอร์สิบ
ตัวนี้เบอร์
สี่
สิบสี่ครับ
เบอร์สิบห้า
เบอร์สิบห้านะครับผม
ออกสีนวลๆเครื่องอม
ออกสีนวลๆเนื้อหนังดีๆหนาๆลึกๆตันๆครับผม
เขานี่สีลงดินครับ
ครับผู้ใดที่กำลังมองหาวัวเนื้อวัวเอาไปขุนต่อนะครับผม
พ่นดี
โพนดีอ้างดีเป็นเนื้อละครับ
อืมความสูงร้อยสี่สิบมาตัวนี้ป่ะ
แม่นครับตัวนี้ร้อยสี่สิบครับเพราะว่าตัวนี้ความสูงใหญ่ขึ้นมาอีกก็มูครับผม
อืม เป็นหูเป็นหูหนังหนาเติบเนาะ
หนาๆลึกๆครับ
สีออกนวลๆราคาครับเบอร์สิบห้า
สองหมื่นสองพันบาทครับ
สองหมื่นสองพัน
ครับ
โอ้คอคอดีคอดีได้เพียงเด้อ
บ่มีตำหนิเลยเลยครับ
เป็น เป็นตาให้ลูกหนาได้เนาะ
ตัวนี้ให้ลูกสุดยอดบักครับผม
เบอร์สิบห้านะครับเป็นตาให้ลูกหนาครับนะเบื้องเบื้องหนังมันเป็นสีเป็นสีเนื้อหนาเลยพี่น้อง
เป็นสีหนาๆย่นๆครับน้ำไตน้ำล่างบ่ต้องคิดยากบ่ต้องคิดหลายครับผมราคาแบบนี้ครับซื้อบ้าวซื้อเลยครับ
อืมหนังเป็นสีเนื้อหนาจน นี่นะครับ เขา เขาลงๆเนาะเขาลงดิน
เมียนครับ
นี่ครับย่ำเสียค่อยหาง่ายครับนี่
<laughs>
ไปแกมมูนี่จำได้ง่ายเลยเนาะเขาเขา
แกมูจำได้เลยครับผม
เขามันเป็นสีเนาะ
แต่แกนี่ที่เชื่องนะครับผมหูจักคอกจักลักดีครับ
คุณ คุณบักคักเลย
หูจักคอกจักลักพร้อมครับตัวนี้ครับ
โอ้เป็นตาเลี้ยงตัวขันเนาะตัวนี้เนาะอืมอ่ะนี่เบอร์สิบห้าได้พี่น้องเด้อราคาเท่าไหร่ก่อนอีกทีนึง
เมียนครับ สองหมื่นสองพันบาทครับ
เบอร์สิบหก
เบอร์สิบหกจะเป็นร้อยสี่สิบห้านะครับผม
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าความหนาความลึกได้หมดทุกอย่างครับผม
ท้อง ท้องบ่
ตัวนี้ผสมได้ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดมือครับผม
โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับบัดนี้ ผสมพันธุ์หนึ่งรอบ
แม่นครับ
ผสมพันธุ์หนึ่งรอบกับพอบ้านเด้อครับเด้อ ไม่นี่สูงไม่นี่ไม่นี่ได้
หนาลึก
ได้โพนนะครับเป็นงัวทองสร้างอ่างดีกินยาเก่งให้ลูกงามปากไงดีครับนี่
ปากบักไงครับผม
นี่ปากไงกินยาเก่งให้ลูกงามเบิ่งคอเบิ่งเล็บเนาะครับเนาะนี่คอเล็บมือลึงเห็นนี่ครับเครื่องอม นุ่มดี โค่นหางใหญ่อวบครับฝ้อยหางสวยเลยครับแม่นี่ นี่ครับแม่พันธุ์แม่บอกอีกแม่หนึ่งเนาะครับเนาะ
ให้ตีแข้งขาบักไงครับผมแม่นี่ครับผม
ราคา แข้งขาใหญ่
แข้งขาใหญ่เนื้อหนัง
เบิ้นขาใหญ่บรรทายงาม
เปิ้นเปิ้นขาใหญ่ครับบันไทยเปิดบักไงครับ
อืม ราคาเบอร์นี้ครับ
ราคาทอกันครับสองหมื่นสองพันบาทครับ ก็ว่ามันถือสุดในภาคอีสานกับแม่นมือนี่แหละครับผม
สองหมื่น สองหมื่นสองพัน
แอลหมื่นสองพันบาทครับ
อาจจะลึกไว้เป็นประวัติศาสตร์จะได้
ครับผม
ในอำเภอนาดูนนี่ครับ
ครับ
นาสิได้ลงกินเน็ตบุ๊ก <laughs> ราคาถือก็ครับเนาะ
ครับผม ถือแง่งครับบ่แม่นว่าได้งวด บ่แม่นได้งวดหลักมาเลยครับผมก็ซื้อมาคือกันนี่ครับผมแต่ว่าเปิดให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงครับราคาเบาๆครับผม
ไปหา ไป ไปหาคัดมาคือกัน
แม่นครับผมก็ไปหาคัดไปเลือกมาคือกันครับ
ไปคัดมาให้พี่น้อง เลือกมาเลยครับเด้อเป็นคนว่าโอ้ยถือวันนี้บ่แม่นงัวเฮียรถบ่สิว่าเนาะบ่แม่นครับ
<laughs> บ่แม่นครับผม
<laughs> ไปเลือกมาอย่างคักคือกันแหละเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้ก็สิเปิดให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงครับผมบ่กำไรหลายครับผม
เออ สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองพันบาทครับ
นี่พี่น้องเบอร์ที่สิบ
เบอร์ที่สิบหกครับ
หก เบอร์ที่สิบเจ็ด
ตัวที่สิบเจ็ดนะครับ
ตัวที่สิบเจ็ดลำดับที่สิบเจ็ดครับพี่น้อง ไล่มาฮอดเบอร์สิบเจ็ดนี่พี่น้องว้าวเลยครับแม่ลูกลูกแม่
ให้ลูกนะครับแม่กันนะ
ให้ลูกงาม ลูกได้จักเดือนแล้วครับนี่
ลูกได้สองเดือนครับ
สองเดือนลูกพ่อใดเนาะ
ตัวนี้ลูกโค้มโตครับผม
โค้มโต ตัวที่ไหนเพิ่นครับลูก
ลูกตัวที่สองครับ
ตัวที่สองสูงครับแม่สูง
แม่สูงอยู่ที่ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบครับ
สูงร้อยสามสิบเจ็ด
แม่นี่สิได้ความอ่างหนาลึกน้ำไต้ชีดเห็นกระชับครับผม
บวก ลบ บวกลบ บานีนานาลูกเพิ่นโอ้งาม
เบื้องน้ำไต้ลูกเพิ่นครับนะ
เนาะ
หนาดีได้ครับผมนะ
นาซีเมนทับพอดีอยู่ดอก
ครับผมตัวนี้เป็นโค้มโตครับผมตามประวัติโค้มโตว่าเป็นลูกหลอดครับ
เพิ่นว่า
แม่นครับผม
หนางามมึงมึงข้อเด้อครับเด้อข้อยนครับเอาไปคุณไปเลี้ยงอีกจักสี่ห้าเดือนครับ ลูกนี่อึ้งตึงขึ้นมานี่
เป็นตะเลี่ยงกับสุดอยู่นี่ครับลูกเพิ่นหัวโลนธรรมชาติได้ครับนะ
อืม
บ่มีบักเขาขึ้นให้เห็นเลยครับ พอเพิ่นก็เป็นหัวโลนธรรมชาติครับผม
คอแข้งขา มาเบิ่งเมื่อเบิ่งบือเบิ่งเรื่องแม่เพิ่นนะครับย้อนโอนต้น
เรื่องน้ำไต้น้ำล่างบ่ต้องห่วงครับหนาลึกทุกตัวครับผม
นุ่มดี
เพิ่นให้ลูกดีครับง้อแม่ตัวนี้ครับ
บรรทายสวยเครื่องอม
เครื่องอมนะครับ
นี่โอ้ลูกงามตัวนี้เนาะ
ลูกงามครับงามแห้งครับ
ลูกงามๆมึงสิ ให้พี่น้องปันพี่น้องไปหลายปันใด
สามหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับ
สามหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทโอ้ครับลูกงามครับลูกแดงจึงครึ่งนี่พี่น้อง
บ่ผิดหวังบ่ผิดหวังครับผม
เอาไปรุ่นวังวังหาหกเดือนขึ้นลูกเนาะคือสีงาม
ครับผมเขาเลี้ยงฮอดปานนั้นก็ขายลูกก็ได้เกือบทุนคืนนะครับผม
นี่ครับ แมนแมนแมน เบอร์ที่สิบ
ตัวนี้วันที่สิบหกครับ
แมนบ่ เบอร์ที่สิบเจ็ดด้วยครับเด้อเนี่ย
ตัวนี้เบอร์ที่สิบเจ็ดครับ
ครับครับ เบอร์ที่สิบแปดครับ ผู้ใดมักขาวครับบัดเนี่ย
ขาวหัวโล้นธรรมชาติ
ออกขาวนวลๆครับหัวนี่โล้นธรรมชาติแม่นบ่
ครับผม
เป็นงัวแม่สาวด้วยนี่
ตัวนี้เป็นงัวแม่สาวครับ
ท่านธงท่านทับเลยครับ
ตัวนี้ บัวครับผมตัวนี้เป็นวัวสาวนะครับผม
เป็นสาวพร้อมผสม สาวพร้อมผสมหัวโล้นหัวหลุนครับพี่น้องนอกตั้งโจโก้
เบิ้งตะหนอกก็เหลือกินนะครับนะ
บันท้ายโอ้ดีบันท้ายเปิดดี
ไข่โอ้ตัน อึกจึกครับผม
แข้งขาเล็บกระซักจึ๊กเครื่องนะครับนมปลายแหลมๆน้อยๆซีหัวซีเต้า สูงครับ
สูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบสามบวกครับ
สูงอยู่ร้อยสี่สิบสามบวกครับให้พี่น้องไปเลี้ยงเฮา
นอก นอกตั้งโจโก้ครับผมแม่นี่ครับ
ให้พี่น้องเฮาไปเลี้ยงหลายไปเลยครับ
ตัวนี้เปิดไว้ที่สามหมื่นสองพันบาทครับ
สามหมื่นสองพันบาทโอ
บ่ต้องคิดหลายครั้บผมอันนี้เป็นงัวแม่สาวเพิ่งอายุสองปีแน่ๆครับผม
แผ่นหลัง อืม ก็รอบผสมเนาะ
รอผสมไหมครับเบื้องต้นหนอกก็เหลือกินครับนะนอก
ได้ไปรอบผสมด้วยครับนี่
นอกเป็นใหญ่ใหญ่ใหญ่แห้งครับผม
ขาวงาม นอกตั้งจุโกเลย
นอกบ่ต้องคิดยากครับผม
พ่อเพิ่นก็สิบามันแหละเนาะติดบามันมาหลายเติบไปด้วยพี่น้องนี่
ตัวนี้เป็นมันหลายเติบครับ
อืมมาหลายเติบแล้ว นมก็ดีแข้งขาเล็บดีหมดราคา
ครับผม ราคาสามหมื่นสองพันบาทครับ
นี่ครับสามหมื่นสองพันบาท พี่น้องเมืองอยู่เห็นเราอยากได้ครับโทรมาครับ เบอร์ที่
ตัวนี้เบอร์ที่สิบแปดครับ
สิบแปด
ต่อนี้แม่ท้องห้าเดือนครับ
สิบเก้า
ครับผม
เบอร์ที่สิบเก้าครับท้องห้าเดือนพะนะ
เป็นแม่ท้องห้าเดือนนะครับกับน้าเดชนะครับ เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์แปดครับผม
ท้องกับณเดชน์
เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์แปดมี
ท้องที่ไหนเพิ่น
เป็นท้องที่สองครับนะ
เป็นท้องที่สองโอ้ครับแม่นี่หนาเด้อบัดนี้ได้หนาได้มั่นหลาย
บักยางหนาลึกครับผมตัวนี้เป็นงัวบามันได้ครับผมนอกตั้งโจโก้ครับ
อืม นุ่มดีปลายแหลมดี
นมบ่มีติงครับผมเล็บกะงามครับผม
คอ เล็บสักจึกกกันละครับมือเรื่องเห็นบันท้ายครับโค่นหางไงอวบเครื่องดำ ความสูง
ความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบพี่น้องขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำ นี่ครับแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่รักครับซื้อเปียวนอเนี่ยมันครับพี่น้องครับนี่ หนาดีไหมนี่ยืนก็งาม
ครับผม
อ่ะเมืองรอบๆเนาะ
ครับ
สูงประมาณร้อยสี่สิบนิดๆเนาะ
ครับผม
นอกตั้งจอกอคือกันเบอร์ที่สิบเก้าครับราคาเปิด
เปิดไว้ที่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับผม
สี่หมื่นสองพันห้าร้อยบาทพี่น้อง
ตัวนี้มีคลิปวิดีโออัลตราซาวด์ตรวจท้องให้เรียบร้อยนะครับรับประกันท้องล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม บ่ท้องยินยีขึ้นเงินทุกบาททุกสตางค์ครับผม
ได้ไปเป็นรุ่น
ไปรุ่นแค่เพศครับผม
แค่เพศ นี่พี่น้อง
รับประกันท้องให้แล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับผม
รุ่นแค่เพศโอ้หลังกว้างดีนะมี่เนาะ
แม่นี่บรรทัดหลังงามงามครับผม
หลังกว้าง หลังกว้างดี
หลังกว้างครับ
สีก็งาม
สีได้ครับผมสีสดสวยนะครับ
อืม เอาผมมาคมงามขึ้นมาแน่นิดหน่อย
ครับผม
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบปีนี่เนาะ
ตัว ครับผม
เบอร์นี้เบอร์สิบเก้าด้วยพี่น้อง ครับเบอร์ที่ยี่สิบครับให้ไรครับมือนี้
ทีเด็ดของฟาร์มครับผม
เอาไว้ถ้าอ้างคนสุดท้ายมู
เอาไว้ถ้าอ้างสุดท้ายมุมครับผม
แดงจึงคืนครับหัวโลนหัวหลุนธรรมชาติ แข้งขาโอ้งามครับน้ำไต้น้ำรางไม่บันท้ายครับ
ตันปานเลียนลอยครับผมเลียนลอยอายเลยล่ะนะ เบื้องนอกครับผมกระต้าหนึ่งกับใจบ่เบิดครับ
พูดน่ะหลังนอนได้มั้ยตัวนี่
สุดยอดครับผม
แผ่นหลังปีเลียดครับหาพระเขาไว้บ่อตกครับ ร่มเหนียว หัวเป็นหัวสาวบ่ครับนี่
ตัวนี้เป็นวัวแยกลูกมาครับผม
โอ้หัวแยกลูก
ตัวนี้เคยมีลูกมาแล้วหนึ่งตัวครับ
พาลูกมาหนึ่งตัวปื๊ดพี่น้องบรรไทย
ตัวนี้มีรูปลูกให้เบิ้งพร้อมนะครับ
โอ้พี่น้องอยากเบิ่งลูกเพิ่น
แมนครับ แอดไลน์มาครับผมเดี๋ยวผมส่งรูปให้เบิ้งครับ
แอดไลน์นะแอดไลน์มาหาชินบัตรด้วยครับเด้อ
แมนครับผมเพราะว่าลูกเพื่อนนี่ผมขายไปบ่จักกี่หมื่นครับผม
โอ้
แต่ว่าแม่เพิ่นทับแล้วครับผม
ขายอยู่นี่
แม่นี่ทับกับอาปาเช่ได้
บัดนี้
สิบแปดหมื่นครับผม
อาปาเช่ครับงัวเลือดลอยให้กันครับ
สิบแปดสิบเก้าหมื่นนี่ครับผม
มืออื่นบ่ขึ้นมือฮื้อบ่ขึ้นก็ถือว่าติด
เฮ้ยพ่อแมนครับยี่สิบแปดยี่สิบเก้าหมื่นครับผมผมบอกผิด
ยิบเก้ามือผ่านรอบนึงครับ ผ่านรอบกลัวๆแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
รอบกลัวครับผม
บ่มีอาการหยังแม่นบ่
บอครับ
ห่วยวันเพิ่นสิติดอยู่บ่โอ้ยงามครับนี่ประเภท เหล็กตัน
ครับผม
นี่ครับตันมือกึกครับพี่น้อง
ตันมือกึกครับ
สูงวัดเบิ่งไปครับ
ร้อยสี่สิบบวกครับแม่นี่เป็นเลียนลอยนะครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกคันแม่นผู้มักไปจดเอฟนี่เนาะ ตีตึบเลย
ให้ลูกบ่ต้องห่วงครับผม
พูดอะหัวโลนหัวหลุนธรรมชาติไปพี่น้องแดงนี่ ว่ามันสีท่าไว้ครับแดงนี่แดงองตรงแดงซ้ำๆเลยนะครับพี่น้อง
เล็บเพิ่นซักจึกเลยครับผม
เล็บบ่
แน่นครับ
พูดอะครับเล็บมา
ตัวนี้เป็นงัวธรรมชาตินะครับเอาหัวไหนกินบ่กินเลยเด้ครับเนี่ย
พูดแล้วคน กินแต่หญ้า
กินแต่หญ้าอย่างเดียวครับ
โอ้มันก็เลี้ยงง่ายตัวขนาด
แม่นครับผมเอาหัวไหนกินจังซี่ก็บ่กินนะครับผมกินแต่หญ้า
บ่ บ่สนเลย
บ่สนครับผม
ครับพี่น้องเมืองมาเมืองอยู่เห็นแล้วอยากได้ด้วยครับด้วยแม่นี่ครับหนาตันนี่ลีครับเลี้ยงแดงบ่ต้องห่วง
ผสมกับอาปาเช่
บามันมาหลายเติบครับผสมเอาไปเชไว้ ผ่านหนึ่งรอบติดบ่ติดพี่น้องมีรุ่นครับ
ครับผม
บานนี้ บรรทายครับโอ้ บรรทายเหลือกินเลย
สะออนไงครับสะออนคักสะออนแน่ครับผมบ่เคยเห็นงวดงามครับปานนี้ครับ
บรรทายแม่กรมบุรุษเนาะ
ครับผม
บักเน่าตัดเลยครับบรรทายบักเน่าตัดเลย
สำหรับผู้ใดที่เล่นหางวดเอฟนะครับผม
เอาไปเลย
เอาไปเลยครับเอาไปจดเอฟครับผม
ครับเบิ่งเราอยากได้ครับราคาครับบาทเนี่ย
ราคาเปิดไว้ที่ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับผม
ห้าหมื่นเก้าพัน
ผสมแล้วได้ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าวันครับผม
ต่อได้อีก
ต่อได้อีกส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
นี่ครับมองดีมองงามมองต่อผู้ลงคนก็ว่าง้อดูกหมูด้วยครับเด้อบามันหัวกินง้อดูกหมูครับ หมูนี่บ่ต้องห่วงบ่กินหญ้าอยู่บางอาทิตย์หนึงก็บ่เห็นดูกสวง
แต่ว่า บอครับผม
ครับหมูดูกหมูนี่
ตัวนี้บั้นท้ายนี่เป็นบักนาวตัดครับผมนอกเพื่อนนี่โอ้ยไงครับ
เพิ่น เพิ่นให้ลูกงามหมูนี่เนาะให้ลูกงาม
ครับผม ลูกเบิ้ลผมขายไปแสนเจ็ดครับ
แสนเจ็ด
แสนเจ็ดพันครับ
จักเดือนแสนเจ็ดเนี่ย
แสนเจ็ดพันครับผมแสนเจ็ดหมื่นครับผมแสนเจ็ดพัน
แสนเจ็ดพัน
แมนครับผม
จักเดือน
อ่าได้ปีสองเดือนครับ
ปีสองเดือน
เป็นลูกของอ่า
ขาย ของ
เค เอฟ สามหนึ่งครับผม
โอ้ลูกสามหนึ่ง มันสิหนาตึบตัวคัน
หนาบักคักครับผม
โอ้
ขนาดช่วงนี้ราคาบ่ทันได้ดีปานนี้นะครับผมยังขายได้หอดแสนกว่านะ
นี่ นี่นี่แสนดิ
แม่นครับ
โอ้เอาพี่น้องอนาคตดีอนาคตไกลครับ
ครับผม
ทำเงินทำทองให้พี่น้องแน่นอนเนาะครับสุดท้ายท้ายสุดครับ น้องชินวัตรน้องมอดมีหยัง ว่ากับพี่ของน้องเขาอีกวะ
อ่าก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เขามารับชมและก็ติดตามในคลิปนี้ครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับพอกันคลิปหน้า
อ่าคลิปคลิปคลิปที่แล้วก็ขายไปเบิร์ดนะครับผมที่นามาทางแห่งก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับผม
เออ เก่งครับ
ครับผมการส่งนี่ผมก็ส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานคือเก่าครับถ้าเอาสองตัวขึ้นไปนะครับผม
อืม
แต่เขาเอาตัวเดียวออกค่ารถเองครับผมแต่ครับพวกนี่นะครับผมสิเป็น
อืม
ห้าหมื่นเก้าสี่หมื่นสามสามหมื่นสองพวกนี้ที่ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ
อืม
ซื้อตัวเดียวกับส่งครับ
อืม
สำหรับพวกนี้นะครับผม
ครับผม
การรับประกันรับประกันให้หนึ่งอาทิตย์ครับผมรับประกันสากลทุกอย่างให้หนึ่งอาทิตย์นะครับผม
ทุกอย่าง ครับพี่น้อง
ครับผมเบอร์โทรติดต่อนะครับผม
เบอร์ครับ
ศูนย์ เก้า สามครับห้า เจ็ด ศูนย์ครับเก้า เจ็ด ศูนย์ สี่นะครับ ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ Facebook ชินวัตรราชสีห์เป็นภาษาไทยครับผม
ครับผมชัดเจน
ครับผมเขาไปติดตาม Facebook เลยนะครับมีวัวสวยๆแบบนี้มาตลอดครับผม
ครับ
ครับผมมื้อนี้มีแต่สายขุนทั้งนั้นครับผมผู้ใดเอาไปอยากไปกินหญ้าโทรมาหลายแห้งครับผม
อืม
สำหรับงัวหมื่นกว่าบาทนะครับผมเพื่อนก็อยากเอาไปเลี้ยงนะครับผมสำหรับผู้ทุนหน่อยนะครับผม
ครับ อืม พี่น้องครับ แต่ไหนก็จะเลื่อนไปครับเด้อ
ครับผม
ราคาเบาเบาทั้งใจเบาทั้งกระเป๋า
ถูกสุด ถูกสุดในภาคอีสานเลยครับผมมือนี้ครับผมคลิปนี้ครับผม
ซื้อง่าย อ่า อาจจะได้ลงกินเน็ตบุ๊กก็ได้เพราะว่าถึก
ครับถือแห้งครับผมมือนี้ครับ
ครับพอกันชิปหน้าชิปไม่ชิปต่อไปครับผมมนันท์ทั่วน้องชินวัตรสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณครับ